ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง สายด่วนลาวพัฒนา ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค งวดประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2565 มาฝากค่ะ สายด่วนตำราวงวดนี้อาจารย์สมพงษ์ให้ เม็ดเดียว 43 3 ตัวหมุน 6 4 3 ชุดตำราวฉบับเต็ม วิ่งรูด 7 และ 6 เม็ดเดียว 7 6 7 1 7 4 6 1 6 4 ชุดตัวกัน 1 4 3 ตัวหมุน 7 1 4 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
ก็เดี๋ยวในส่วนของ ช่อง YouTube ของอพงษ์เนาะนะครับนะสำหรับใครที่ติดตามในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับนะหรือว่าในส่วนของชุดแนวทางจากช่อง YouTube นี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเนี่ยนะครับแปะในส่วนของ ลิงก์ที่เป็นช่องของอพงษ์เนี่ยนะครับนะไว้ที่ด้านล่างคลิปยังไงก็ฝากพี่ๆไปกดติดตามช่องกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับ